บารมีหลวงพ่อโตคุ้มครอง
สวัสดีครับพบกับตั้มพารวยชิวๆ
ไม่เจ็บไม่ป่วยนะ
วันนี้เรามาที่วัดหลวงพ่อโต
ให้กลับไปรวยรวยรวยสาธุหลวงพ่อโตนะพิมพ์ใหญ่นะรวยไว
ที่บางพลี
เออนี่ใส่ตู้นี้สาธุเป็นเจ้าภาพกฐินอีกหนึ่งกอง
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศเลย
ขอบารมีหลวงพ่อโตคุ้มครองทั้งสามเลยนะ
ไปเลยครับ ไปดูบรรยากาศกันเลยนะครับ
พ่อแม่ลูกโชคดีโชคดี เจ้าหน้าที่เนี่ยโอ้ไม่ได้ทานอาหารมื้อกลางวันเลย เออไปทานเอาตอนบ่าย เพราะว่าคนเยอะมากเมื่อวานนี้ เออนะโมทนาสาธุคุณรักษาบารมีหลวงพ่อโตคุ้มครองไม่ได้มาก เออกฐินกฐินพระราชทานปีนี้ กองละหนึ่งร้อยบาทรับสมเด็จหลวงพ่อโตเงินล้านอนุโมทนาบุญ ได้รับเป็นเจ้าภาพ
ตอนนี้เรามาอยู่ตรงห้องน้ำ ห้องน้ำติดแอร์นะครับข้างใน อ่า
ไปทางนี้อยู่ทางนี้ชุดเลยยี่สิบบาท บอกกรรมการว่าเกิดวันอะไร ไอ้กรรมการเขาก็จะได้จัดเทียนสีประจำวันให้ แล้วกล่าวคำอธิษฐานต่อหน้าพระพุทธรูปพระโมทนาสาธุอายุวันโนสุขังพลังให้เจ้าภาพโชค ส่วนท่านจะไหว้องค์หลวงพ่อโต องค์ใหญ่ลอยน้ำมา เดินมาเดินมาชุดละยี่สิบบาทดอกไม้ธูปเทียนทองพวงมาลัย เดินที่มารับเป็นกับเรียนร้อย
แล้วตอนนี้เราก็เข้ามาในโบสถ์แล้วนะครับ เราก็จะขึ้นไปปิดทอง
สาธุหลวงพ่อโต หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยให้ลูกถูกรางวัลใหญ่ๆได้มานะ
เดี๋ยวจะปิดมั่ง เดี๋ยววางไว้ก่อนนะครับ
ขอบุญ
นี่เข้ามา อีกสถานที่หนึ่ง เป็นภาพที่สวยมาก สวยมากครับ แคปหน้าจอได้เลยนะครับ
หรอ มายัง โอเคโอเคโอเค โอเคโอเคโอเค อืมอะไรนักหนาเนี่ย
บูชาอะไรแม่
ค้าขายไง
กำไรเหรอ
อืม เออใช้อะไรก็ ช้าเยรันน่ะบอกแต่คนอื่น เนาะ
อ่าเดี๋ยวเรามาดูนะครับ เลขแม่กับเลขลุงผม จะได้เลขอะไรกัน ตรงนั้นเลขอะไร เลข สิบสี่
ตัวหนึ่ง
เอาแม่เลขอะไร
สองเจ็ดว่ะทำไมได้สองเจ็ดอ่ะ
สองเจ็ด
เมื่อคืนฝันเห็นแม่แก่มาหามาปลูกข้าวโพดด้วยกันอยู่ด้วยกัน
อ่า อืม
สองเจ็ดงวดมันเอาเจ็ดสองใช่ไหม
อืม
เอาเลขอะไรโผล่
ก็กำลังจะมา มันไม่ออกก็ต้องออกนะวันนี้นะเอาให้เสร็จ เอาให้เสร็จ ไปรถ
เออ
มาแล้วงานช้าง
ไหนเลขอะไร
ใส่ตู้เนี้ยยี่สิบบาท
เลขอะไร
หนึ่งสาม
ตะกี้กันหนึ่ง
หนึ่ง
สวยนะ
สี่หนึ่งสาม
หนึ่งสาม
สามหนึ่งสี่
สวยอ่ะ
สวยไม่สวยก็ได้แล้วเนี่ยได้แต่สองตัว
เอาละแล้วแต่โชคแต่ลาภ
เออหนึ่งสามหนึ่งสี่
ชั้นสองเจ็ด วันที่แล้วมันออกเจ็ด
หนึ่ง
ขอท่านแล้ว
หนึ่งสามหนึ่งสี่สองเจ็ด
สองสองเจ็ดอะมันก็สวยนะ
กฐิน กฐินจะทอดในวันเสาร์วันที่หกเดือนพฤศจิกายน
อะไรพี่รัน
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ก็ทำบุญแล้วเธอยังมายุ่งกับฉันเลยเอา
เออเดินมาเดินมา ใส่ตู้นี้กฐินสาธุบุญรักษา บารมีหลวงพ่อโตศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองท่าน และครอบครัวจงมีแต่ความสุขความเจริญนะไม่เจ็บไม่ป่วยกลับไปรวยอย่างเดียว
สาธุลุง
อ่ารวยแล้วกลับมา
ครับ
มาช่วยกันซื้อที่ดิน เออ
ไข่มีไหมครับ
กล้ามาป่ะ ฮะ
ซื้อให้เอาน่ะ
อ่ะคนละสามตัวปะ
โลนึง
ฝากให้ป้าอุ๋ยสามตัว พี่รันนะสามตัว
อืม กินกันทั้งครอบครัว
เดินมา
อ่ะ
เดินมา
โลนึงกินกันทั้งครอบครัวเลยดี
ไหว้
ถ้ารวมก็ได้หนูจะคนละสามเด้อ
องค์หลวงพ่อโต องค์ใหญ่ลอยน้ำมา
คลิปนี้ก็ขอจบเพียง เท่านี้เอาไว้เจอกันคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ